สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายผึ้งกะผ่านมาทางบ้านคำโทนเนาะค่ะ เห็นงัวเพิ่นงามๆก็เลยแวะเข้ามาขอถ่ายคลิปเพิ่นเนาะค่ะ พิกัดกะอยู่บ้านคำโทนตำบลนาจะหลวยอำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลนะคะ แนะนำเจ้าของนะคะซื้อหยัง
โอ้ซื้อตุ่มคำโทนครับ
ซื้อตุ้มบ้านคำโทนนะคะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นแต่งตัวบ่เรียบร้อยค่ะเพิ่นมา
<laughs> แต่งตัวเรียบร้อยเสือบ่ใส่
เสือว่าใส่กำลังล้างรถอยู่
ป้อนนมได้ออกไหม
โอ้งามขนาดค่ะ แม่นี่เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะนี่
ลูกที่สอง
ลูกที่สองลูกเพิ่นเป็นตัวผู้เด้อค่ะ ลูกเพิ่นอายุเท่าใดนะคะ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่ครับ
ประมาณอาทิตย์กว่าๆเด้อค่ะเพิ่งคลอด
แม่น
ลูกของหยังนะคะ
ของ KF31
KF31 เด้อค่ะ เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นเด้อค่ะกำลังย่างมา ตาหากแห้ง ตัวผู้ค่ะ ไผมาผสมให้นี่ค่ะ
หมอโต่งบุญทลิกครับ
หมอโต่งบุญทลิกเด้อค่ะ ตัวนี้เพิ่นสูงประมาณ140ได้ค่ะ งามแห้ง ซื้อมาเท่าใดค่ะแม่นี่
ซื้อมา85ครับ
85ตอนนั้นเพิ่นท้องบ่ค่ะ
ท้อง6 เดือน
อ๋อท้อง6 เดือนซื้อมาแต่ไสนี่ค่ะ
มาแต่บุญทลิกครับ
บ่แม่นน้ำ บอนแม่นบ่
บ่
ซื้อมา65
ครับ
65นะคะงามขนาด
ตัวเอามาต่อมือเขาเขาว่าเขามาจากศรีเกษ
มีอันคนมาให้ราคาหรือยังคะเนี่ย
โอ้ยยัง
ยังบ่ทันมีคนมาให้ราคาเลยค่ะเพิ่นบ่ได้ว่าสิขายเด้อค่ะเพิ่นเลี้ยงไว้
ผมบ่ได้ว่าเทื่อพ่อมาเลี้ยง กำลังมาเลี้ยงครับ
งามแฮงค่ะ แดงดีขนาดเนาะ ซื้อได้คุ้มแฮง ตัวที่สองค่ะ
ตัวนี้ ท้องกำลังท้องครับ
ตัวนี้กำลังท้องได้จักเดือนค่ะนี่
เอาอีกเดือนเท่า
วันที่16นี่3 เดือนค่ะ
16นี่3 เดือนนะคะ ผสมหยังมาค่ะตอนนี้
ผสมโตครับพอพันธุ์ในบ้านนี่ล่ะ
ผสมโตพอพันธุ์ในบ้าน
ใหญ่งามท่วมหัว
ใหญ่งามถ่วมหัวค่ะ พอพันธุ์น่ะบ่
ครับ นี่ใกล้ๆนี่ล่ะพอพันธุ์ก็ได้
พอพัดกับของอ้ายเพิ่นเลี้ยงไว้
อยู่ตรงหน้า
โอ้ตัวนี้ก็งามค่ะ สูง140บวกคือกัน ซื้อมาเท่าไหร่ค่ะตัวนี้
ตัวนี้ซื้อแต่ปีก่อนครับ ซื้อมา40
ซื้อมา40
ครับผม แต่ปีกายได้ลูกหนึงแล้วผมขายลูกมันไปแล้ว
อ๋อมันเคยให้ลูกอยู่ในคอกเจ้ามาแล้วตัวหนึ่ง
ครับขายไปแล้ว
แล้วก็ขายไป เพิ่นให้ลูกมาจากตัวนี่ค่ะตัวนี้
ขายไปแล้ว ผมมาเลี้ยงพ่วงเลยตัวเดียว
มาน้ำเขากับบ่อนหูว่าจากตัว
ของเขา
เขาก็ว่าตัวหนึ่ง
อ๋อ
ว่าตัวหนึ่ง
ในท้องนี่ก็เป็นตัวที่สามที่สัน
แม่นครับ
ตัวที่สามนะคะ
ว่าคือสิสี่บ่จัก
โอ้ยมัน นี่ล่ะเขา
เขาเมืองเขามัน
ตัวนี้พามาเบิงซื้อเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้ว่าสิขาย เห็นงามๆก็เลยมาเบิง
<laughs> ดีเลยล่ะครับออกน้ำมูนะ
ฝากเบอร์โทรไว้นำบ่ค่ะ
เบอร์โทรก็สิบ่มาโทรสื่อบ่ล่ะ
จักแล้วเพื่อได้ราคาก็สิบ่ใจอ่อนนำเขาบ่
เอาอยู่บ่เท่า
เอาไว้ก็ดีตา
เอาแล้วแต่
เอาฝากครับ
เบอร์หยังอะค่ะ
080
080
898
898
3493
3493พ่อหยังอะค่ะนี่
พ่อตุ้มครับ
พ่อตุ้มบัน
ครับหมู่ซีน่าจะรวยเฮานี่ล่ะ
บันคำโทนหมู่4น่าจะรวยนี่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ